Shiba Inu ทำผลงานได้ดีกว่า Dogecoin อีกครั้งในสัปดาห์นี้ โดยได้กำไรประมาณ 33% มากกว่าการเติบโตของ DOGE 14% เกิดอะไรขึ้นวันนี้ผม Hyaena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและเหล่าวัยรุ่นคริปโตทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา ข่าวล่าสุด Shiba Inu ทำได้ดีกว่า Dogecoin 2-1 ในช่วง 5 วันที่ผ่านมา หลังจากการเคลื่อนไหวของขาลงได้สักพัก ในที่สุดชิบะและดอทก็มีแนวโน้มขาขึ้นที่เฉียบคมในสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่า Dogecoin จะได้รับผลกำไรมหาศาลในช่วงเวลานั้น แต่ Shiba Inu ยังคงทำผลงานได้ดีกว่ามีมคอยดังเดิม 2-1 ในขณะที่เขียนราคาของชิบะลอยตัวประมาณ 0.00002775 เพิ่มขึ้น 33% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมาในขณะที่ Shiba Inu ได้แสดงผลกำไรที่น่าทึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมามีมคอยยังคงลดลงเกือบ 10% ในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมา ดังนั้นเหรียญยังคงมีวิธีการกู้คืนในทางกลับกัน Dogecoin เพิ่มขึ้น 14% ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา เนื่องจากคริปโตซื้อขายที่ปริมาณ 0.157 ในขณะนี้กำไรเหล่านี้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของชิบะสะสมในช่วงเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อดูในเดือนที่ผ่านมาดอทลดลงเพียง 1% ราคานี้หมายความว่าอย่างไร Dogecoin ค่อนข้างซบเซาในแง่ของการเคลื่อนไหวของราคาเมื่อเร็วๆนี้ เนื่องจากเหรียญได้รับการรวมตัวด้านข้างโดยรวมเป็นส่วนใหญ่ชิบะกับดอทตาม Market Cap ในแง่ของข้อมูลทางการตลาดไม่มีมีมคอยตัวใดอยู่ใน 10 อันดับแรกในขณะนี้ ตามตารางด้านล่างแสดงให้เห็นว่าชิบะและดอทได้ยืนอยู่ในตลาดคริปโตที่กว้างขึ้น ดังที่คุณเห็นด้านบน ดอทอยู่ในอันดับที่ 11 ในขณะนี้ ในขณะที่ชิบะอยู่ในอันดับที่ 14 ปีที่แล้วมีช่วงเวลาสั้นๆที่มีมคอยทั้งสองต่อสู้กันเพื่ออยู่ในอันดับที่ 9 ในรายการในช่วงเวลานั้น ชิบะก็มีการชุมนุมที่ไม่เคยมีมาก่อนซึ่งคริปโตเพิ่มขึ้น 1,000% ในแต่ละเดือนในบางจุด แต่เนื่องจากตลาดคริปโตเริ่มตกต่ำเหรียญลูกพี่ลูกน้องสุนัขทั้งสองจึงสูญเสียตำแหน่งใน 10 อันดับแรก ในขณะนี้ตลาดคริปโตเริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัว บางทีมีมคอยอาจหาทางไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ข่าวการรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมเพิ่มเติมเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถช่วยขับเคลื่อนให้ Shiba Inu และ Doge เมื่อ 2-3 เดือนก่อนนิวแวคผู้ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีเริ่มยอมรับชิบะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ